เสียกเต็มเอ็นในหมด เนี่ย อืม อืมอืม อืม เนี่ย ไม่ยัง บ่แล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
ฝนยังสิมา
ที่เคารพทุกท่าน
ไออากาศเริ่มแห้งแล้ว
พบกับผมคือเก่าครับสิงห์เขอะชาแนล มื้อนี้กะ มาหาแหย่ไข่มดแดง ในทงในป่าคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็มาในป่าใหญ่เลย
ไม่ยัง บ่แล้ว
มาแหย่หาแหย่ไข่
ฝนนี่ยังสิมานี่
หลังมือฝนตกครับ
ไออากาศเริ่มแห้งแล้ว
โอ้บรรยากาศอันนี้จะเปียกซื่นแน่จักหน่อย สิเป็นจังไดครับพี่น้อง อ่าแหย่ไข่หลังฝนตกมื้อนี้ผลงานสิเป็นจังไดสิมีความลำบากแค่ใดเดี๋ยว
มีมีอยู่แม่นบ่
พี่น้อง
บ่
รับชม
เนี่ย
และติดตามเบิ่งในคลิปได้เลยครับ กับสิงห์เขอะชาแนลครับผม
เริ่มแง่มีมีมี
มีมีมี
ครั้งแรกเลยครับผม อืมอืมอืมโอ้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  อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม
เขาบ่ล่ะ
เขา
เขาอยู่เขาเต็มพื้นเลย
เขา อ่า ดันไปข้างหน้าสักหน่อยเนี่ยได้ปะ เออเอาเขาเหย้าเขาบัดนี่ เออ
หมดยัง
อืมหมดแล้ว
ป้าย
เฮ้ย อืม
หมดแล้วก็ป้าย
มันมีสองหังว่าแมนบ่
ห้างนี้ห้างไหม
บ่
ห้างไหมมันบ่มี ไป
<laughs> ติดเสียกเต็มเอ็นในหมด เนี่ย อืม อืมอืม อืม เนี่ย อืมเขาไม่ได้ อืม
มีหยังบ่
อืม
โอ้ยลมลม
โอ้หังสามหังสี่หังเลย เออ
โอ้ ลมคือแรงแท้
บ่ได้คือเก่าไหมสามหังสี่หังเลยบ่ได้
สิแหย่ได้บ่ล่ะไข่เรานี่มื้อนี้
อ่า บ่ได้คือเก่าไหม
อะลมโยกโยก
บ่ได้
โยกเยกโยกเยกเลยพู้นน่ะเบิ่งปลายไม้พู้นน่ะ
ว่า
ป๊าดโถ
จังว่าอยู่นี่มองบ่เห็นว่ะมีอยู่
เอ้า ลองเบิ่ง
มีอยู่ไหลลงรั่วๆอยู่
นี่บอกเขา นี่ก็แม่
อืม โอ้มันละวะไข่มันละวะ
เอาเนาะ
อืม
พอละ เป็นอย่างดิ
อ่า
เดี๋ยวไ่เห็น
นั่นแหล้ว มันมีหม้องใส่ไข่เลยติ อืมตัดเอาเลยติ อืมอืมอืมโอ้
เอาง่ายๆจังซี่ล่ะ
ไหลไหลลงโคโคเออ มีแบบนี้จะสีพังว่าได้บ่ หาแบบนี้อะ <laughs>
มา
ไป นี่เออตั้งต่ำนี่แม่ ยังสูงแท้เอาไปนี่
ไปมา
สัว ตัดทิ้ง อืม
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เอา เอา แกะอืมหวานโอ้ย ไข่เป่งล้นเข้ามาเลย
ตกลงมาทำไม
อืม
เราอันใหญ่เด้
ไปมันมันใหญ่เด้
อันใหญ่อยู่ทำไหน
นั่นเดี๋ยว อืมสองหางติดกันเลยอ่ะ รวบใส่ได้บ่
รวบเลย เอาเอาซุ่มอยู่เหนียวกัน
อืมอืม แต่หยิบหยิบหมดแดงโอ้ สัวอืม เนี่ยมันจริงเลย อืม โอ้โอ้ เล่นงานคนหรอบ่
เอาเอาก่อนนะ
อืมอืม สิทธิ์มาหาคนเนี่ยโอ้ <laughs> กระโดดมาหาคนปั่นกบเลยบ่โอ้ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืม
อ่านกลับก่อน
อืมอืมอืมโอ้ ปวดนะมีไตออกเต็มหมดเลยแดง
ข้างหน่อยมาตรฐาน
<laughs> อืมศูนย์นะที่ นี่ดินิดหน่อยแท้
เดี๋ยว บนหน่อย หน่อยมันมาที่
โอ้ยหมดขัด อืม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  อืม อืม นี่นี่ นี่ อืม อืม
เขายังยากเนี่ยต้องซอยไข่มดแดง
อ่า นั่นแล้ว นี่เดี๋ยวมีวะเนี่ย
มันจะมีวะล่ะ
จากบุรุแล้ว มีวะ
เต็มเลย
เต็มเลยที่แม่มันบอก
แม่มันเต็มเลย
<laughs>
กูคือว่าตัดนี่ว่ามันหันวะ
ก็นั่นแล้ว อืม
พักก่อน
เอาออกไป
เอายัง
ปลาโถเต็มเลยปลาโถมีแม่ใหญ่ทั้งนั้นเลย
คุณนะ เอายังมดกัด
เอาที่ละ
นิดหน่อยแต่เน่นเอ้าออก
อืม เอาทีมเฮ็ดหยัง
ข้างน้อยๆ
อ่า
แต่แน่นใน
ไหนเบิ่งดู ผลงานข้างหน่อยๆอ่ะ อ่าโถ อืมลุบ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  นี่ ฮะ อ่านะ
เอาเด้อ
เออ ไป นี่ออกทิมไป อันไหนว่าเอาอะ ว่าเอาออกทิมไป อืม อืม นี่นั่นแหละทั้งน้อยๆ <laughs> จะมีแต่ไข่ทั้งนั้นเลยโอ้ นี่ไป ปัดมันถิ่มไป อืม ปัดมันถิ่ม แม่มันบ่เอาปลาถิ่มไป แม่มันบ่เอาปลาถิ่มไป อืม
สามห้างคุณเล่นอยู่นี่
สามหังเลยบ่
อืม
โอ้ หังน้อยๆนะ
นี่บน
มีใครบ่ล่ะ
ว้าย นี่เป็นแม่
มีแต่แม่เด้ อืม
ไปทางไหนเมิด
นั่นแล้ว
ว่าอยู่มันเป็นหยังคือบ่ไป
ซัวอ่า
ว่าอยู่คือดันบ่ไปมันติดหยังวะ
อืม
โอ้ย
เลิศแล้วเลิศแล้ว
นี่บ่
นี่วะ
นี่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  สว่า
โอ้
คือไปอันสั่น
แสบหูยาวๆแล้วมันเหี่ยวใส่ โอ้
โอ้ย
นั่นได ตะแคงละงางเลย
อืม
อืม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  อืม เหี่ยวใส่ตาบ่
โอ้ยคือไปทางนั้น
อืม ขอบเอาเลยตี <laughs>
ลมเอ้ยลม เห็นบ่
อ่า
เหือลง
แม่มันลงทางนั้นเลยนะ แม่มันไหลลงทางนั้นเลยตี
เต็มนี้นะ
อืม
โอ้ย นั่นโอ้ย ลมก็พัดไปทางทางปุ่นสูเอ้ย
อืม
สูบ่พัดนะพี่วะ
เออ ได้เข่าคุพอดี
เออ โอ้หูโคกๆลงข้างล่างหมดเลย โอ้ย อันนี้เลยพวกคูอีกกิน
อืม
ฮะ
บุบ่ บ่ได้ ทางนี้แล้ววะ อืม บ่ใหญ่ปานใดว่าไข่อันนี้
ให้จิ้มไว้สักสิบห้ามือพอดี
อ่า
ครับถ้าจะบ่เมาก่อน
อ่า
เมากระจอบพอกระจอบ ต่างคนก็ต่างจอบ
<laughs> อันเดียว อืม
จังใดที่ใดมัน ไอ้บ่เฮียอีกคือเก่าซั่นติ
<laughs> อ่า อ่า เห็นทะเลเทศแล้วเอาเอาเอา เหียออกเหียออก โอ้ย
โอ้ยลม
อืมอืม อืมอืมอืมโอ้ยเหียออกก็พ้องกัน
เฮ็ดจั่งใด
เออ วันนะ <laughs> โอ้ อ๋ออืม อืม ไป
ทำนี่แหละนะ
ทำนั่นแหละ มัน
ว้าย
อิหยัง บ่เห็นมีหยัง
มีอยู่
ฮะ มี
เห็นบ่
บ่
ปัดโธ่ เออ
ใส่ บ่เห็นมีหยังเลย
มันบ่แตกกันดอก ฮะ
ไป
มันยากเลย
อืม มาตัดโยนใส่โยนใส่อะ ไข่ไงบ่ โอ้
เดี๋ยวหาเอา
ไข่ไงพร้อมอยู่ต่ำๆพร้อมโอ้คืออยู่ต่ำดีเถอะ ฮะ
หาเอาเถอะ
อืม อืม
เห็นเห็นบ่
อืม ว่า โอ้ ว่านะอยู่ต่ำๆหนึ่ง เรื่องต้นผักกระเดา
ยังว่าผู้ใหญ่นั่นบ่ได้มาแง่นี่
อ่า
บ่ข่อยก็บ่มาฮอดนี้ ข่อยก็เห็นเพิ่นย่างมาข่อยก็เอ้าเห็นเจ้าย่างมาข่อยก็หนีทางอื่นตัว
อ่า ทางคนก็ทางว่าอันนี้เนาะ ทางว่าแต่แต่ขันสิแง่เนาะ
โอ้คันแง่นี่มันบ่ได้เดะนี่
อ่า
แง่มันมีช่องให้มันตรงไหม
อ่า
ช่องเฮาไอ้รับเอาไหม
อ่า
ได้ซ้ำได้เนาะ
บ่ได้ก็บ่เอาแล้วเนาะ
อันนี้ก็บ่เอาได้นี่มันเอาบ่ได้เด้นี่ห้างใหญ่
อืม เออ เออหางไงก็บ่ต้องเอาดอกนะ
เออบ่ต้องเอาได้บ่อื่นเอา
<laughs>
เอาบ่ได้ดิ
อ่า
แต่ว่ามันเอาได้มันเอาบ่ได้เด้เด้
อันเดียว
มันมีช่องเอาได้
ควร ใส่ละใครมันน่ะ
ได้ละไข่
<laughs> โอ้มีอยู่น่ะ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 โอ้ไหลออกมารัวๆเลยน่ะ เปิดปากมันยังไงเนี่ยได้อะ อ่า ล้นไหลยากแท้
ฝนตกมันไอ้เอายากเลย
อ่า
ทางมันบ่ค่อยแตก
นั่นนะ มันไหลออกมาเรื่อยเลยนะ เพิ่นน่ะเห็นป่ะ
เฮ็ดฮอนใหม่เมื่อวานนี้
เออ
ตัดใหม่
โอ้นั่นบอกใครบอกไงเลย อ่ะ ลมพัดหนีซะ
โอ้ย
ไม่เอา
ไม่กี่ทาง
โอ้อืมโอ้ยว่ะใคร อ่อนซ้อนเด้
เอาไปง่ายนี่กัน
อ่า
ไปสักผืนนี้
อ่า หมดยัง อืม
ไป
หมดแล้ววะ นี่เดี๋ยวว่าวันนี้
บ่
ไป
สองข้างพ่อ
ไป ไปเฮียลงถิ่มซะ
ล่มนี่แล้ว
อ่า อ่าว่าที่ว่าเอา
ไม่ได้ย่านหยังนี่
อืมปึ๊บ
ล่มมาปุ๊บตีลังกาปั๊บ แห่แห่แห่พี่บ่ได้แล้ว ลมหมดแล้ว มีให้เพิ่น
มีอยู่ไหม บ่มีแล้วอ๋อบ่มีหน่อยๆว่ะ
นี่ก็มี
เออมันจะแม่มันหลาย
พ่อแล้ว
ไป แม่บ่เอาดอกไป มันออกลูกไม่เถอะวะ
เจ้าก็คิดว่าข่อยมาเอาคือกัน
เออ ต่างคนต่างคิดคือกันไง ไปปล่อยถิ่มเลยเดี๋ยว
เต็มอายะ
แม่มันนะ
แม่น
โอ้ ของมันอยู่ผลนะ อืม หมดยัง
เท่ยากมันเลยเปียก
เออ ไป อืม
เหนียวบ่
อืม
เหนียวซ้ำใด
<laughs>
แม่งมาเดี๋ยวรถยัง เฮ็ดยากแบบนี้
อืม
นี่ยากยากไอ้ มันบ่ฮ้อนมันบ่เอา
อืม
พุ่นโอ้ย เอาออกไงล่ะ
มาแล้ว เคลียร์ออกแล้ว หยุมออกหยุมออกแล้ว อืม อืม อืม
มีแต่แม่
อืม อืม อืมเข้าตาแล้วบ่
ขา
อ่า อืม เด็ดใส่เด็ดทีโอ้ได้อยู่เด้นั่นน่ะ
มีอยู่เด่น
อืม ปึ๊บอ๋อ
สัน
มันยังไม่สั่นน่ะ อืม
เต็มอันเนี้ย
อ่า
เต็มคือเก่าเต็มตลอด
อืม อืม อืมอืม โอเค ไว้มันแล่นออกรถบัดตอนนี้ อืม ฮะ ตั้งตะแคงให้มันสักหน่อยนะ
ข้างน้อยๆ
อ่า
แต่แน่นใน
ไปเบิ่งดูผลงานครั้งหน่อยๆอ่ะ อ่าโธ่ ลุบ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  นี่ ฮะ อ่านะ
เอาเด้อ
เออ ไป นี่ออกทิมไป อันไหนว่าเอาอ่ะ ว่าเอาออกทิมไป อืม อืม นี่นั่นแหละหางหน่อยๆจะมีแต่ไข่ทั้งนั้นเลยโอ้ นี่ไป ปัดมันถิ่มไป ปัดมันถิ่ม แม่มันบ่เอาปัดถิ่มไป แม่มันบ่เอาปัดถิ่มไป
มาครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งผลงานมัน พวนนะ มาเดี๋ยวสิเทออกให้เบิ่งครับผม
ว้าว ทำไมอะไรวันนี้ ตุ๊กแกเหรอ
มดแดงไข่มดแดงครับ โอ้วันนะพี่น้องเอ้ย
อี มันไหมอ่ะ
ครับผม คัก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 